สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ สวัสดีครับ วันนี้พบพ้อกับนาย ชาแนล คือเก่าครับ ก็เป็นความคืบหน้านะครับ บ้านพักครับ ที่เฮ็ดไว้ให้พี่น้อง FC แล้วก็เป็นออฟฟิศนะครับ ให้บ่าวโทนห้องหนึ่งเพิ่นว่า ห้องบ่าวโทนสิจองห้องหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งความคืบหน้ากันครับ หลังจากช่างเพิ่นก็นี่บ่ขนอิฐมวลเบามาพี่น้องนะครับ สิเริ่มก่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งการทำงานเล็กๆน้อยๆของเพิ่นนะครับ FC ก็ให้คอมเมนต์เข้ามาหลายครับ โอ้ อ่านบ่หวาดบ่ไหวเลยพี่น้อง นี่ครับ ให้ความสนใจเป็นอย่างหลาย บ้านน็อกดาวน์ครับ ว่าสิออกมาสวยงามส่ำใด พี่น้องก็ถ้าติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง วันนี้ก็บรรยากาศดีครับ ลมพัดสบายพี่น้อง เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งว่าช่างเพิ่นสิเริ่มทำงานฮอดไสแล้วนะครับ ให้เข้ามากดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ เบิ่งความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ช่างก็นะครับ เบิ่งระดับ เพื่อที่จะเริ่มก่อพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศบ้านหลังใหญ่ๆพี่น้อง บ้านพัก นี่ครับ มื้อนี้สิเริ่มก่อบ่ครับ สิเริ่มก่ออิฐมวลเบาพี่น้อง นี่ครับ เริ่มก่ออิฐแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ช่างเพิ่นนำครับพี่น้อง เบิ่งความคืบหน้า แม่นครับ มื้อนี้ก็ฮ้อนแหน่จักหน่อย ก็ย้อนลมครับมื้อนี้ แม่น ลมมันพัด <laughs> ฮ้อนแฮงแล้วครับ แม่น คันฝนตกมาเนี่ยพอเย็นๆ เนาะ ผมว่า
หญ้าก็ตายเบิดแล้ว งัว
งัวบ่มีหญ้ากินนะครับ พุ้นครับ รอบๆ พี่น้อง แห้งครับ แห้งแฮงครับ ฝนบ่ตก งัวก็บ่มีหญ้ากิน นี่ครับ ก็เริ่มวัดระดับแล้วพี่น้อง นี่ครับ เตรียมที่จะก่ออิฐมวลเบานะครับ นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ อันนี้ก็สิเป็นถังครับ น้ำเสียพี่น้อง ไว้ใส่น้ำเสียครับนี่ มันก็ขุดไว้ก่อน สามหลังครับ บ่าวโทนจองหลังหนึ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ เบิ่งความคืบหน้า <coughs> ว่าสิออกมาสวยงามส่ำใด รอติดตาม ครับ วัดระดับน้ำพี่น้อง จับระดับน้ำ เพื่อที่จะก่ออิฐ นะครับ จับระดับน้ำพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศช่างทำงานครับวันนี้ เบิ่งกันใกล้ๆ ครับ ใส่ให้เบิ่งแหน่ลอตเตอรี่นี่ ให้พี่น้องทางบ้านชมเบิ่ง
มาชมโลด ให้ 200 มันมีคนเอาบ่ สุดท้ายเขาเอาไปแดก พวกเลือกบ่ถืกพอโตสมหน้ามึงแน่
ให้เอฟซีเบิ่งแหน่
เอฟซีกันหมด
ให้เอฟซี
เอฟซีได้อีนางขายแม่ใหญ่มาบางหัน
บ่
ก็บักโทน มาชมนี่
ชมเบิ่ง ใส่ได้เลขตัวใด
ดวงไผดวงมัน
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ ทางบ้านนี่ครับ
เออ เบิ่งเอาเด้อ
แม่ใหญ่บ้านหนองคูมาขายลอตเตอรี่บัดนี้
เออ นี่ก็เอฟซีกัน
เอฟซีนี่ครับ
นี่งามอยู่ตัวเลขหน้า มันบ่ถึงเลขหน้าก็เลขหลัง
เนาะ
เออ เขาเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดโรงรถบ่ทางนี้
บ่แม่น เฮ็ดบ้านพักเด้อนี่ บ่แม่นโรงรถเด้อนี่ นี่ครับแม่ใหญ่มาขายลอตเตอรี่
เออ แม่ใหญ่
ขายได้ ขายสิหมดแล้วตัวนี้
สิหมดแล้ว แม่ใหญ่ บางหันเขาถืกนำแม่ใหญ่เลขท้ายสามโตเด้ 200 แล้วก็ 79
นี่ครับพี่น้อง
เออ
จากใดตัวใด ผู้ชมทางบ้านครับ ติดตาม
เออ ติดตามชมทางบ้าน โอ้ เขาเฮ็ดห้องน้ำใหม่
โอ้
นี่หยังเอาเลี้ยงฮอดแพะพุ้นตัวน่ะ
บ่าวโทนเพิ่นเลี้ยง
โอ้ย บักผีประสามาเลี้ยงหาอีหยังเนาะ
<laughs>
มันเอาหยังล่ะให้กิน
นั่นเด้เฟือง เพิ่นบ่าวโทนเพิ่นเอาเฟืองให้กิน
บ่าวโทนโคตรโก้เลี้ยง
บ่าวโทนคนโก้
เลี้ยงให้มันปวดสมองอีหยังล่ะ
<laughs>
อันนั้นก็คอกงัวลุงดำดวน
เออ
ในมันน่าสิปลูกกกไม้ขึ้นแน่ มันห่มๆ นี่
พุ่นละบ้านแล้วพุ่นละใหญ่ เพิ่นจังสิเอามาปลูกพุ่นน่ะ
โอ้ย ปานใดมึงสิใหญ่ ปานใดมึงสิได้เซา
<laughs>
บ่แม่นสิตายก่อนซะบ่ กกไม้มันบ่ได้ใหญ่ง่ายปานนั้นเด้อ
เออ
ปลูกกกชมพู่
พอสิได้กินเนาะ
3 ปีก็ใหญ่แล้ว
<laughs> นี่ครับ แม่ใหญ่ก็มาเล่นนำครับ เว้าหัวเว้าม่วนกันนี่ครับ เพิ่นก็อยู่บ้านหนองคูนี่ล่ะพี่น้อง ออกมาเล่น นี่ครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บ้านพักสามหลังพี่น้อง
จับขึ้นก็อ้วก เบิ่งโลดพี่ โอ้ย ลอตเตอรี่ก็มาอีกหลายคน ลอตเตอรี่
บ่อึดแต่คนสิเข้ามาครับลอตเตอรี่
บ่อึดแต่คนสิเข้ามา เขาเห็นบ้านอุ๋งอิ๋งเด้ เข้ามาก็เว้าไปนำมันไปจั่งซั่นล่ะ บ่ซื้อก็ซ่างติล่ะ
<laughs> นี่ครับพี่น้อง บ้านพัก ช่างก็เริ่มคอยทำงานไปเรื่อยๆ นี่ครับ วัดระดับ อันใดสิเป็นขอบหน้าต่าง อันใดสิเททับหลังครับ แล้วครับ คลิปนี้ก็อัปเดตให้แฟนคลับทางบ้านได้ติดตามรับชมไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับพี่น้อง มีหยังคืบหน้า เดี๋ยวผมมาถ่ายให้พี่น้องทางบ้านได้ติดตามได้เบิ่งกันเรื่อยๆ คลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ